ยังมีเกมแก้ตัวพี่
เกมถัดไปเนี่ยงานวัดเขาต้องมีแล้ว สาวน้อยตกน้ำ
ค่ะ อาจารย์
เกมสุดท้ายของเราค่ะ สาวน้อยตกน้ำแต่เราไม่เปียกเราเป็นโฟม
อ๋อ ก็เบาๆไป
เบาๆเบาๆ
คู่แรกเราเตรียมแล้ว โอ้โห
มันเบาๆแต่ตอนลงไม่รู้มันจะเบาหรือเปล่า
ไม่คุณพี่ย้ำแล้วก็ทำยังไงปลายังไงคุณพี่
เอาปลานะ
ผัดกันปลา
ผัดกันปลานะ
คนละดอกคนละดอก
สลับกันไปเรื่อยๆค่ะจนกว่า
พวกเราต้องอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวโดนลูกบอลทุกคนมาทางนี้
อ่ะผู้หญิงปลาก่อนอ่ะ
ครับเพราะพี่ให้คะแนนเยอะกว่า
อ่าโอเค
อ่าโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพร้อมไหม
หนึ่ง
พร้อมแล้ว
สองสามไป
เดี๋ยวทีเดียวได้เลยอ่ะ
ไม่ได้พี่พี่นั่งก่อนพี่ยังเป็นแชมป์อยู่พี่ยังได้อยู่พี่โดนแล้ว
ไม่เสร็จแล้ว เฮ้ยมันเฮ้ย
เอาเอาแพ้แล้วลงมาขึ้นมาลงมาลงมาเลย
อ่ะต่อไปทีนี้
เลยค่ะ
บอลไป
แล้วตอนนี้ใครปลาต่อ
ทีนี้เขาจะปาพี่แล้วค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยว
ต้องให้โอกาสเขา
อ๋อโอเคได้
พร้อมไหมอ่ะ
ไปบอล
สำหรับบอลนะพี่ทำให้
ขาห้อยดีๆขาห้อยดีๆมือจับ
กลัวว่า
พร้อมนะครับพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามไป
มามามา
พร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม
เจ็บเปล่า มันโดนนี่นะเจ็บปะวะ
เข้าปากปะเข้าปากปะ
อย่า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 
อะไรวะ
ต้องปากไว้ให้หมดต้องปากไว้ให้หมดเจ๊
อ่ะถัดไปใครขึ้น
เจ๊ไม่ต้องกลัว
ตุ้ยก่อนตุ้ยก่อนมา มาตุ้ยก่อนตุ้ยก่อน
พี่ตุ้ยอะชูดแม่นมากบอกให้
พร้อมนะฮะ
เดี๋ยวถ้าปลาไม่โดนเจเลี้ยงเบียร์โอเค
เอาขาเข้าไป
เข้าไป
ขาเข้าไปดีๆหนึ่ง สอง สามไป เอาหนึ่ง สอง สามไป ไปเอาหนึ่ง
มันยว
สอง สาม
ใจว่ะ
หนึ่ง สอง สามไป
เจ็บป่ะเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ยังไงหล่นไปป่ะ
อะไรนิดหน่อยครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเปลี่ยนฉันได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
จอยไปจอยไป
จอยจะ
ถ้าเขาหมดจบที่พี่พี่คือ number one เลยอ่ะ
จริงๆพี่ไม่อยากเป็น number one เท่าไหร่
พวกนี้รอดตัวเลยอ่ะ
จอยกับพี่เนี่ยมันหลักกิโลทั้งคู่เลยนะ
จอยไปก่อนนะ
เฮ้ยจอย
กอดไว้นะพี่กอดอกไว้นะหนึ่ง สอง สามไป
เหนียวอ่ะพี่พาย
หนึ่ง สองสามไป หนึ่ง สอง
พี่ดอกต้องเช็คหัวใจ
ไม่ผมบอกว่าสงสารนะก็เสียวกูเสียวตลอดเลยพวกมึงเปลี่ยนกันแต่เนี่ยเมื่อกี้บอกกูลงไม่ได้เลย กูเสียวทำไมวะกูเสียวอยู่ตลอดเลย
สั้นเสียวทำงานเรายังทำอยู่ตอนแรกเราคิดว่าเราตายด้านแล้ว
ยังเสียวอยู่
โอ้ยยังโอเคผู้ชายสั้นเสียวฉันยังโอเค
พร้อมไหมฮะ
โอเค
พร้อมนะพร้อมแล้วหนึ่งสองมา มา
คุณแม่เหลืออีกคนเดียว เหลืออีกสองคนสองคน
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนโฟมเลยเว้ย
ย่าเขาเรียกว่ามือแม่น
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เออจริงๆอะโฟมไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเปลี่ยนกูนี่แหละ แก้มบุ๋ม
เอาไหม คุณกระชัยเริ่มไหม
อ่าพร้อมครับเริ่มครับพร้อมครับหนึ่ง สอง สามไป
คุณแม่สุดยอด
เจ๊เขาหนัก
มันหนักมันเลยไปไม่ไป
คนยิ่งหนักยิ่งกด
อ้าวพี่ไฮค่ะ
น้ำหนักคุณ
หนึ่งระวังกระเด็นสอง
พี่โต๊ะ
สามห้า
หน้ากอดออกอันนี้ไม่เป็นไรกอดออก
พี่ไฮ
ไปไหน
โอ้ลงอย่างรวดเร็วอ่ะ
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ได้เวลาลง
อะไรอ่ะ อะไรคนนึง
อะไรมันเหลืออีกคนนึง
อีกคนนึงคนสุดท้าย
เอาคนอื่นขึ้นไปเดี๋ยวฉันไม่ไหวฉันกลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้ว
คนเดียวคนเดียว
ไอ้นุ้ยไปแล้ว
ไอ้นุ้ยไปแทน
ไปแล้ว
เจ๊ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเจ๊เฮ้ยเหงื่อแตกมากเลยว่ะ
ใช่จริงๆจริงๆช่วยช่วยหน่อย
นุ้ยไปแทนนุ้ยไปแทน
ขึ้นขึ้นขึ้น
นุ้ยขึ้นกุ๊บกิ๊บขึ้น เป็นไรอ่ะ
ชีวิตฉันไม่เคยลุ้นอะไรมากเลย
คุณไฮแกไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าแกฟาดไปหลายคนเลยนะ
ใช่ นุ้ยนุ้ย
เก่ง
เหนียวจริงๆอ่ะ
นั่งขนาดนั้นเป็นกระเทยหรือเปล่าคะน่ะ
คุณจะขึ้นไหมล่ะ
ฉันทำเพื่อพี่นะฉันทำเพื่อพี่นะ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมาก
พร้อมไหมฮะ
น่ารักอ่ะ
เก็บมา
เอ้ย
หนึ่งมาเลยเอาไม่ต้องนับแล้ว
นุ้ยไปนุ้ย
หนึ่ง สอง สามไป นุ้ยกอดออกไว้หนึ่ง สองสามไป
แรงอ่ะ
หนึ่ง สอง สามไป ปล่อยได้ได้
กุ๊บกิ๊บหายไปเลยอ่ะเดี๋ยวนะโฟมยังอยู่บนขนตา ขนตามันมีโฟมด้วยอ่ะคิดดู กุ๊กกิ๊บเอ้ย ดูดิฟอร์มอยู่บนขนตาเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณครับอเล็กบอกอเล็กอยากเล่นบ้างครับ ไม่ได้พูดครับ
อเล็ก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 
อเล็กขึ้นกับคุณลิงอ่ะคุณลิงไป เอออเล็กเชิญ
อเล็กกับคุณลิง
โอ้ย เอาละเอาละ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาอยู่บนนี้ เสียวอ่ะ
พร้อมไหมฮะเล็กมาก่อนนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สามไป
ฟอมฟอมเต็มเลย
ยัง
อเล็กมาใหม่อเล็กมาใหม่
พอเล็กมา
อ่ะหนึ่ง สอง สามไป
เดี๋ยวมาลุ้นนี่จังเนี่ย
เอาขาเข้า
อเล็ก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 ช่วยกูด้วย
หนึ่ง สอง สามไป
นิดเดียว นิดเดียว
หนึ่ง สอง สามไป เดี๋ยวก่อนเอาขาเข้า หนึ่ง สอง สามเดินหน้า
จะแก้ตัวอีกไหมอีกทีนึง
เอาแก้ตัวสักหน่อยวะ
อ่าเอามาบนเวทีเลยค่ะบนเวทีเลยค่ะ อ่าสรุปสรุปเป็นเอกฉันท์นะคะว่าทีมสีขาวทีมคุณไฮชนะขาด
มันใช่อ่ะบอกได้เดียวก็เดียวมันใช่อ่ะ
ใช่นะ
ก็เอาเป็นว่าเราถือว่าเป็นเกมสมานฉันท์ของเราแล้วกันนะคะเพราะวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ของเรานะ
เอาวันนี้นะคะสงกรานต์เราก็ต้องมีประเพณีของเรานะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเอง
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมองไปที่ผู้ใหญ่สุดของรายการพร้อมกันค่ะ พี่แล้วล่ะค่ะถ้าพี่ไม่รดน้ำพี่ต้องลงบ่อโฟมค่ะพี่ให้พี่เลือกเอา
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะมารดน้ำดำหัวกันนะขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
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 ก่อนจะรดน้ำดำหัวกันนะครับช่วงเราเตรียมของมานะฮะให้อวยพรนะปีใหม่ไทยกันนิดนึงนะครับผมเอาตัวแทนก็ได้ตัวแทน
ตัวแทนพี่ไฮทีนี้
ค่ะก็สงกรานต์นี้ก็เป็นประเพณีไทยของเราที่น่าอนุรักษ์เอาไว้นะคะก็กลับไปขอพรผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวยังไงก็เที่ยวกันให้สนุกนะคะเป็นประเพณีที่น่ารักมากค่ะ
ค่ะ เอาทีมนี้ตัวแทนหน่อยตัวแทนหน่อย
ครับผมก็ปีใหม่ปีนี้ครับก็เล่นน้ำกันอย่างสุภาพครับขอให้เป็นปีใหม่ที่สนุกสุขสันต์ที่สุดครับ
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณเสื้อผ้าของเราในวันนี้นะคะจรชีพากินส์ค่ะ มิสเตอร์ฟิชนะคะพาวรัต ดอท คอม ค่ะอูก้าบูก้าค่ะดีฟรายศูนย์หนึ่งนะคะเครื่องประดับเจมพิชบายชูชัยค่ะ
เอาละครับคืนนี้สโมสรเราปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวจะรดน้ำดำหัวพี่ตุ๊กกันหลังปิดรายการนะฮะเดี๋ยวมีภาพให้ชมด้วยนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้